ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันเห็นกระจกหรือคันฉ่องนั่นเองนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันเห็นกระจก ทำนายได้ว่าชีวิตของคนคนนั้นช่วงนี้กรรมเก่าจะตามทันนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรโปรดมองซ้ายมองขวาก่อนนะคะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ให้ระวังเรื่องมีปากมีเสียง คนโสดอยู่ช่วงนี้ยังไม่สมควรที่จะมีคู่ ยังไม่สมควรที่จะมีแฟนช่วงนี้ เพราะว่าโอกาสที่คุณจะถูกหลอกหรือโอกาสที่คุณจะโดนทำให้เสียใจเขามาหลอกนั่นเองนะคะ คือคนที่ไม่จริงใจกับเราเข้ามาพัวพัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครเข้ามาจีบอย่าเพิ่งทุ่มเทใจไปถึงร้อยนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะเสียใจน้ำตาเช็ดหัวเข่าเอาได้นะคะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังเรื่องมีปากมีเสียง แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในครอบครัวอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะ ถ้าเกิดในความฝันนั้นคุณได้ส่องกระจกอย่างที่บอกเขาบอกว่ากรรมเก่าจะตามทัน ให้รีบสวดมนต์ไหว้พระเลยนะคะ หลังจากตื่นขึ้น การงาน การงานช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเกิดในฝันนั้นกระจกเงาหรือกระจกส่อง มีสีสันสวยงามระยิบวิบวับวาวเนี่ยนะคะ แล้วความฝันนั้นจะกลับกลายเป็นดีนะคะ ชื่อเสียงเงินทองอะไรที่แย่ๆอยู่ก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเป็นกระจกเงาธรรมดาฟังไว้นะคะ ถ้าเป็นกระจกเงาธรรมดาถือว่ายังไม่ใช่เรื่องที่ดี แต่ถ้าในความฝันนั้นกระจกสีสันสวยงามแต่สะท้อนหน้าของคุณ นั่นก็คือคุณจะได้โชคได้ลาภนั่นเองนะคะ การงานอย่างที่บอกอาจจะเหนื่อยบ้าง แต่ถ้าเกิดในความฝันนั้นกระจกสวยงาม การงานก็จะเจริญรุ่งเรือง การค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่ตกงานอยู่โอกาสก็จะได้งาน ใครที่อยากลงทุนทำธุรกิจ ถ้าฝันเห็นกระจกสีสันสวยงามมองไปเห็นตัวเองอยู่ในกระจกสีสันสวยงาม ถือว่าความฝันนั้นเป็นฝันดี แต่ถ้ากระจกเงาธรรมดา ย้ำอีกครั้งยังไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะคะ ใครที่ฝันแบบนี้ให้เร่งทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็กรวดน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็ฝันที่แย่ๆนั้นก็จะได้กลายเป็นดีฝันดีของเราก็จะได้ดียิ่งขึ้นไป ตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันนี้นะคะ ถ้าเกิดในความฝันนั้นเห็นกระจกสวยงาม อันนี้เราสามารถเสี่ยงโชคได้ แต่ถ้าเป็นกระจกธรรมดา ละเว้นก่อนนะคะ รอบนี้ให้ผ่านไปก่อน ใครที่ฝันเห็นกระจกสวยตัวเลขนำโชคได้แก่เลขศูนย์เลขสี่เลขสามเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะคะ เลขศูนย์เลขสี่เลขสามเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้า ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสี่เก้าหรือเก้าเจ็ดนั่นเองเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันนี้ เอาละค่ะอย่าลืมนะคะ ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ